สัญลักษณ์การชนกันฮึบ คุณคิดว่าการเข้าห้องผิดของเธอจะเป็นเรื่องธรรมดาเหรอ แต่ทันทีที่เธอก้าวเข้าไป ทุกอย่างเปลี่ยนไปในพริบตา สายตาเย็นชาของ CEO ทำให้หัวใจเธอแทบหยุดเต้น และสิ่งที่เกิดขึ้นต่อไป จะทำให้คุณตกใจจนพูดไม่ออก คุณพร้อมหรือยังที่จะเห็นเรื่องราวที่เต็มไปด้วยความลับความตึงเครียด และการเปลี่ยนชีวิตครั้งใหญ่ ประตูบานใหญ่สีดำด้านหน้าสำนักงานเงียบเกินไป ลมในโถงยาวพัดผ่านตัวเธอเหมือนแตะผิวให้เย็นเฉียบ ไฟสีขาวเหนือศีรษะสว่างจ้า กลิ่นน้ำยาทำความสะอาดอ่อนๆลอยโชยอยู่รอบตัว ปลายนิ้วของเธอสั่นเล็กน้อยตอนกดเบาๆที่ป้ายกระดิ่ง เสียงคลิกดังขึ้นในความเงียบ หัวใจเธอกระตุก เพราะรู้ว่าตัวเองอาจเข้ามาผิดชั้นผิดห้องผิดทุกอย่าง ประตูเปิดออกอย่างไร้เสียง และความสงบนั้นกลับทำให้เธอรู้สึกแปลกจนขนลุกซู่ขึ้นต้นคอ ภายในห้องเป็นกระจกใสทั้งผนัง วิวเมืองยามบ่ายสะท้อนแสงจนต้องหรี่ตา โต๊ะทำงานสีดำเงาวางอยู่กลางห้อง และด้านหลังโต๊ะนั้น มีชายคนหนึ่งนั่งนิ่งเหมือนรูปปั้น เขาเงยหน้าขึ้นช้าๆ ดวงตาคมเข้มจ้องเธอจนลมหายใจสะดุด ออร่าของเขาทำให้บรรยากาศรอบตัวเหมือนจะแข็งตัว เธอกลืนน้ำลายอย่างลำบาก มือเย็นเฉียบเหมือนถูกแช่ในน้ำแข็ง ก่อนที่เธอจะทันพูดอะไร เสียงเล็กๆสามเสียงกลับดังจากด้านข้างโซฟา เด็กชายตัวจิ๋วสามคน วิ่งโผล่ออกมาด้วยใบหน้าตื่นเต้น เสื้อผ้าของพวกเขาติดสีชอล์กฝุ่นและเศษกระดาษที่ตัดไม่เป็นทรง คนหนึ่งตะโกน พี่สาวมาแล้ว อีกคนยิ้มกว้างจนเห็นฟันหลอ ส่วนคนสุดท้ายกอดตุ๊กตาหมีแน่นวิ่งมาจับชายเสื้อเธอแบบไม่รออนุญาต เธอผงะไปหนึ่งก้าว ลมหายใจติดคอ เพราะไม่รู้ว่าเด็กพวกนี้มาอยู่ในห้อง CEO ได้อย่างไร หรือทำไมถึงดูคุ้นกับเธอมากถึงขนาดนี้ ชายหลังโต๊ะลุกขึ้นอย่างเงียบงัน เสียงรองเท้าหนังกระทบพื้นดังชัดเจนในห้องที่ไร้เสียงอื่น เขาเดินเข้ามาใกล้จนเธอได้กลิ่นน้ำหอมเย็นลึกเหมือนไม้สน เขาหยุดยืนตรงหน้า สายตาคมของเขาไล่มองเธอทีละนิ้ว เหมือนกำลังวิเคราะห์ทุกการสั่นของไหล่เธอ ทุกการหายใจที่สะดุดของเธอ แล้วเขาพูดเสียงต่ำ แผ่วแต่ชัด จนรู้สึกเหมือนเสียงก้องอยู่ในหู คุณเข้าผิดห้อง คำง่ายๆกลับทำให้เธอเหมือนยืนอยู่บนขอบเว หัวใจหล่นวูบลงไปในท้อง ฝ่าเท้าเย็นวาบ และภาพเมืองที่สะท้อนบนกระจกด้านหลังเขา เหมือนจะหมุนเบาๆ จนต้องขยับเท้าประคองตัว เด็กทั้งสามยังจับชายเสื้อเธอไม่ปล่อย ใบหน้าของพวกเขามีประกายสนุกสนาน เหมือนได้ของเล่นชิ้นใหม่ที่รอมานาน เธอสูดลมหายใจลึก เหมือนกลืนน้ำแข็งลงไปในอก และเอ่ยเสียงสั่นเบา ขอโทษค่ะฉันไม่ได้ตั้งใจจะเข้ามารบกวน แต่ก่อนที่เธอจะถอย CEO ก็ยื่นมือมาจับข้อมือเธอไว้ สัมผัสแน่นและอบอุ่นสวนทางกับท่าทีเย็นชา ปลายนิ้วเขากดลงเบาๆ จนเธอขยับตัวไม่ได้แม้เพียงนิดเดียว ดวงตาของเขามีบางอย่างวูบผ่าน บางอย่างที่ทำให้เธอหายใจไม่ทั่วท้อง และเขาพูดว่า แต่พวกเขาเลือกคุณแล้ว เธอชะงัก หัวใจเต้นดังเหมือนจะทะลุออกมาจากอก ในขณะที่เด็กทั้งสามโห่ร้องเบาๆอย่างดีใจ เหมือนคำพูดของเขาคือคำประกาศสำคัญที่รอคอยมานาน และนั่นเอง เป็นวินาทีที่เธอรู้สึกเหมือนพื้นห้องกำลังไหว ความจริงบางอย่างใกล้ตีแสกหน้า และเธอไม่แน่ใจเลยว่าอยากได้ยินมันหรือไม่ เสียงหัวเราะใสของเด็กทั้งสามดังสะท้อนในห้องเงียบ มันดูน่ารักก็จริง แต่ในจังหวะนั้น ทุกเสียงกลับฟังเหมือนกดทับหัวใจเธอหนักขึ้นทุกวินาที เธอพยายามดึงมือกลับ แต่แรงของเขาแน่นเสียจนเส้นเลือดหลังมือเต้นตุบๆ ความอุ่นจากฝ่ามือเขาไหลขึ้นมาตามแขน จนรู้สึกเหมือนความร้อนกำลังแผดผ่านผิว ทั้งที่หน้าของเขายังคงนิ่ง นิ่งจนอ่านอะไรไม่ออกเลย ดวงตาของเด็กคนสุดท้ายซึ่งกอดตุ๊กตาหมีเอียงขึ้นมองหน้าเธอ แววตาเป็นประกายเหมือนเจอแม่ที่หายไปนาน เขากระชับตุ๊กตาหมีแน่น แล้วพูดคำเดียวที่ทำให้เธอหายใจค้าง ในที่สุด เพียงสองคำ แต่ทำให้ปลายเท้าของเธอเย็นวาบ ขนลุกไล่จากต้นคอถึงหลัง เธอหันมองชายข้างหน้าโดยอัตโนมัติ เหมือนต้องการคำอธิบาย แต่เขากลับปรายตามองเด็กทั้งสามนิ่งๆ ก่อนจะยกคางขึ้นนิดเดียว ประตูด้านหลังห้องปิดลงเองอย่างช้าๆ เสียงคลิกเบาๆทำให้บรรยากาศอึดอัดจนเหมือนกำแพงกำลังขยับเข้ามาใกล้เธอทีละนิด เขาก้มลงเล็กน้อย ระดับสายตาของเขาเท่ากับเธอ ลมหายใจของเขาอุ่นร้อนแตะผิวแก้มด้านหนึ่ง จนเธอต้องกลั้นหายใจ เพราะกลิ่นน้ำหอมของเขาเข้มชัดจนทำให้หัวหมุน พวกเขาไม่ค่อยชอบใคร เขาพูดเสียงต่ำ น้ำเสียงราบเรียบแต่แฝงแรงบางอย่างที่ทำให้เธอขนลุกซ้ำ แต่วันนี้พวกเขาไม่ยอมให้คุณออกไป เธอกระพริบตาถี่ พยายามจะหาคำพูด แต่ความสับสนก่อตัวในอกจนแน่น อากาศอุ่นในห้องเหมือนหนาวขึ้นอย่างรวดเร็ว ปลายนิ้วเท้าชาชาชา และเสียงหัวใจตัวเองดังก้องเหมือนตีอยู่ในหู เด็กชายคนหนึ่งดึงมือเธอเบาๆ อีกคนจับชายเสื้อเธอไว้แน่น และคนสุดท้ายกอดเอวเธอเหมือนไม่อยากให้หายไปไหน เธอรู้สึกเหมือนถูกล้อม โดยแขนเล็กๆสามคู่ และโดยสายตาคมของผู้ชายคนเดียว ที่เหมือนกำลังวางหมากบางอย่างไว้ก่อนเธอรู้ตัว ฉันแค่เข้ามาผิดห้องค่ะ เธอพูดเสียงเบา พยายามควบคุมเสียงไม่ให้สั่น ฉันจะลงไปหาห้องที่ถูกต้องเอง แต่ชายคนนั้นเหยียดริมฝีปากนิดเดียว รอยยิ้มบางมากจนแทบไม่เห็น ทว่าสามารถทำให้กระดูกสันหลังเธอเย็นวาบได้ในทันที คุณคิดว่าเรื่องนี้เป็นเพียงการเข้าห้องผิดเท่านั้นหรือ คำถามนั้นทำให้เธอกลืนน้ำลายอย่างยากลำบาก เหมือนคอถูกบีบเบาๆจากข้างใน เธอชะงักมองเขา เพราะในวินาทีนั้น สายตาของเขาลึกขึ้น ลึกจนเหมือนกำลังจะดึงเธอเข้าไปด้านใน เด็กทั้งสามมองหน้าเธอพร้อมกัน แววตาคล้ายคาดหวัง คล้ายดีใจ แต่ก็แปลกจนทำให้ผิวเธอร้อนเผาทั้งที่ห้องเย็น ชายตรงหน้าก้าวเข้ามาใกล้อีกนิด ปลายรองเท้าของเขาหยุดตรงปลายเท้าเธอพอดี ไม่มีช่องว่างใดให้ถอย ลมหายใจเธอสะดุดอีกครั้ง คุณไม่รู้หรือ เขาพูดช้าๆ เสียงเขายิ่งเบายิ่งทำให้เธอขนชัน ว่าพวกเขาไม่มีใครเลย ปลายนิ้วของเขายกขึ้นแตะหลังมือเธอเบาๆ สัมผัสนั้นทำให้เธอสะดุ้ง แต่กลับขยับออกไปไหนไม่ได้ เหมือนเท้าถูกตรึงไว้กับพื้น และบางครั้ง เขาเอียงหน้าเล็กน้อย เงาบนใบหน้าเขาทาบลงบนผิวเธอ เด็กที่ไม่มีใครจะเลือกเองว่าใครคือคนของพวกเขา เด็กทั้งสามโผล่เข้ากอดเธอแน่นขึ้น จนเธอรู้สึกหายใจติดขัด ไหล่แข็ง มือสั่น หัวใจเต้นเร็วอย่างควบคุมไม่ได้ และในความอึดอัดนั้น เขาก้มหน้าลงชิดหูเธอ เสียงของเขาต่ำจนคล้ายกระซิบ และวันนี้ พวกเขาเลือกคุณ เสียงนั้นทำให้ขาของเธออ่อนวาบ เหมือนอากาศในห้องหายไปครึ่งหนึ่ง และความจริงบางอย่างกำลังจะโผล่ขึ้นตรงหน้า รอเพียงเขาจะพูดมันออกมาเมื่อเขาต้องการ เธอรู้สึกได้ถึงแรงสั่นวูบในอก เหมือนโลกกำลังเลื่อนไปช้าๆ แต่หัวใจกลับเต้นเร็วลั่นจนแทบจะหลุดออกมาจากซี่โครง เด็กทั้งสามยังแนบอยู่ข้างตัวเธอ ลมหายใจอุ่นๆของพวกเขากดชิดผิว ทำให้เธอทั้งอึดอัดและสับสน เพราะความใกล้นั้นไม่ใช่ความใกล้ของเด็กธรรมดา มันแน่น มันมุ่งมั่น เหมือนพวกเขากลัวว่าเธอจะหายไปถ้าไม่จับไว้ให้แน่นที่สุด เธอฝืนยิ้มบางๆ ทั้งที่ความเย็นลามขึ้นมาตั้งแต่ท้องจนถึงหน้าอก ฉัน ดีใจกับพวกเขานะคะ แต่ฉันไม่ได้ เสียงหัวเราะในลำคอของเขาตัดคำเธอ เบามาก แต่มันทำให้ขนแขนเธอชันขึ้นทันที เพราะมันไม่ใช่เสียงหัวเราะสนุก แต่มันเป็นเสียงแบบ เขารู้อยู่แล้วว่าเธอจะพูดอะไร คุณไม่ควรรีบร้อนปฏิเสธ เขาพูดอย่างช้า เสียงของเขามีความนิ่งที่ทำให้เธอไม่กล้าขยับแม้ปลายเท้า พวกเขาผูกพันกับใครช้ามากแต่ถ้าผูกแล้ว จะทิ้งยากมาก เด็กคนที่กอดเอวเธอเงยหน้าขึ้น ดวงตากลมนั้นสั่นระริก แต่ไม่ใช่เพราะกลัว มันเป็นประกายของความยึดมั่น จนเธอรู้สึกคล้ายถูกตรึงเอาไว้ด้วยความคาดหวังของเด็กทั้งสาม เธอพยายามสูดหายใจ แต่ลมห้องหนาวราวกับมีคม เข้าอกทีไรเจ็บลึกเหมือนโดนเฉือนบางๆทุกครั้ง ชายตรงหน้ามองเธอแบบนิ่ง นิ่งเสียจนเหมือนเขาอ่านทุกความคิดของเธอ อ่านแม้กระทั่งเสียงหัวใจที่ดังในอก เขายกมือขึ้นอีกครั้ง คราวนี้ปลายนิ้วเขาแตะที่คางเธอ สัมผัสเบาบาง แต่ตั้งใจชัดเจน จนเธอเผลอชะงักทั้งตัว เงยหน้าขึ้น คำพูดเขาเรียบมาก แต่เหมือนคำสั่งที่ไม่เปิดช่องให้ปฏิเสธ เธอค่อยๆเงยหน้า สายตาสั่นเบาๆ และพบว่าระยะระหว่างใบหน้าเขากับเธอใกล้เกินไป ใกล้จนรู้สึกได้ถึงไออุ่นจากการหายใจของเขาที่แตะผิวแก้ม เขาก้มลงเล็กน้อย แสงไฟเหนือศีรษะสะท้อนในดวงตาของเขาทำให้มันดูเข้มขึ้น ลึกขึ้น จนเหมือนหลุมมืดที่พร้อมจะกลืนเธอลงไป คุณคิดว่าพวกเขาเลือกคุณเพราะความบังเอิญหรือไม่ เสียงเขานุ่มแต่หนัก ทุกคำเหมือนถูกกดลงมาถึงกระดูก เธอกัดริมฝีปากเบาๆ เพราะไม่รู้จะตอบอะไร เธอไม่รู้จักเด็กพวกนี้ ไม่รู้จักเขา ไม่รู้แม้กระทั่งว่าควรจะทำตัวอย่างไรในสถานการณ์ที่ไม่สมเหตุสมผลแบบนี้ แต่ก่อนที่เธอจะหาอะไรพูด เด็กคนหนึ่งพูดออกมาช้าๆ เสียงเหมือนกลั้นไว้ตั้งนาน พวกเราเห็นพี่สาวก่อนใคร เธอขมวดคิ้ว เห็น ที่ไหนคะ เด็กอีกคนตอบทันที จนเธอสะดุ้งเพราะน้ำเสียงมั่นใจเกินเด็กอายุเท่านี้ ในกระจกของคุณ เธอชะงัก เลือดในกายเย็นลงเหมือนหยดน้ำแข็งร่วงเข้ากระดูก เพราะเธอไม่เข้าใจ และความไม่เข้าใจนั้นทำให้กลัวมากกว่าทุกอย่างที่เจอมา เธอหันไปมองชายตรงหน้า หวังว่าเขาจะอธิบาย แต่เขาเพียงยิ้มบางๆ เหมือนรอให้เธอเชื่อมทุกอย่างเข้าด้วยกันเอง เด็กคนสุดท้ายที่เงียบมาตลอดพูดบ้าง เสียงนุ่มและชัด เราเห็นพี่สาวทุกวัน ถึงพี่สาวยังไม่เคยเห็นเราเลยก็ตาม เธอถอยหลังหนึ่งก้าวโดยไม่รู้ตัว หัวใจเต้นถี่ ลมหายใจสั้น ผิวปลายแขนเย็นจนชา แต่เธอถอยได้แค่ก้าวเดียว เพราะมือใหญ่ของ CEO จับข้อมือเธอไว้ก่อน แรงแน่นพอจะหยุดการถอย แต่ไม่เจ็บ เพียงมั่นคง และผูกมัด ดวงตาเขามองลึกเข้ามาในตาเธอ เหมือนเขาต้องการให้เธอฟังทุกคำถัดไปอย่างชัดเจนที่สุด พวกเขาเห็นคุณมานานแล้ว เขาพูดเสียงนิ่ง และตั้งใจเลือกคุณตั้งแต่ก่อนวันนี้ด้วยซ้ำ เธอเม้มปากแน่น รู้สึกเหมือนกำแพงกระจกใสรอบตัวสูงขึ้น ปิดทางออกทุกด้าน เขาก้มหน้าเข้ามาใกล้กว่าเดิม ลมหายใจเขาเกือบแตะริมฝีปากเธอ และเขาพูดเบามาก แต่ฟังชัดเจนราวกับกระซิบอยู่ในหัว เพราะคุณคือคนที่พวกเขารออยู่ เธอสะดุ้ง แรงพอให้หัวใจเหมือนหล่นวูบลงไปใต้พื้น ไม่รู้ว่าตัวเองควรกลัว ควรดีใจ หรือควรหนีจากตรงนี้ไปให้เร็วที่สุด และในความเงียบอึดอัดนั้น เด็กทั้งสามพูดพร้อมกัน เสียงไม่ดังมาก แต่ทำเอาเธอยืนนิ่งเหมือนโดนสะกด คุณเป็นของเราแล้ว แสงไฟในห้องส่องผ่านผ้าม่านบางๆ สร้างเงาที่เคลื่อนไหวบนผนัง หัวใจของเธอเต้นแรงราวกับกำลังจะหลุดออกจากอก กลิ่นน้ำหอมหนักๆของซีอีโอลอยมากับอากาศทำให้เธอรู้สึกเวียนหัวเล็กน้อย ทุกฝีก้าวของเธอเต็มไปด้วยความระแวง เธอพยายามไม่หันไปมองรอบตัวมากนัก แต่เสียงก๊อกน้ำและลมหายใจที่ดังเป็นจังหวะทำให้เธอเหมือนถูกจับจ้องอยู่ตลอดเวลา ประตูห้องปิดลงเบาๆ เธอสะดุ้งจนเกือบล้ม แล้วเสียงหัวเราะต่ำๆของเขาก็ดังขึ้น มันไม่ใช่เสียงหัวเราะแบบสนุกสนาน แต่เป็นเสียงที่เต็มไปด้วยความเหนือกว่า ทำให้เธอรู้สึกเหมือนตัวเองกลายเป็นของเล่น มือของเธอสั่นอย่างควบคุมไม่ได้ ผิวเธอเริ่มร้อนเผาเหงื่อเริ่มซึมตามไรผม ทุกสิ่งรอบตัวเธอดูเหมือนใหญ่ขึ้น และเธอเล็กลงเรื่อยๆ เขาเข้ามาใกล้ กลิ่นน้ำหอมและความอบอุ่นของร่างกายเขาเข้ามาแตะจมูก หัวใจของเธอสับสนระหว่างความกลัวและความตื่นเต้น แต่ก่อนที่เธอจะตั้งตัวทัน มือของเขาก็วางบนไหล่เธออย่างแรง ทำให้เธอเสียหลัก สายตาของเขาเย็นชาจนแทบแช่แข็ง เหมือนกำลังส่องทะลุจิตใจของเธอ และในเสี้ยววินาที เธอรับรู้ถึงความจริง ว่าตัวเองไม่ได้อยู่ที่นี่เพราะความบังเอิญ แต่เพราะเขาอยากให้เธออยู่ เสียงหัวใจของเธอดังไปหมดทั้งหัว โลกรอบตัวเหมือนหมุนช้า และทุกสิ่งรอบตัวก็เต็มไปด้วยความเงียบ ยกเว้นเสียงของเขาที่ดังขึ้นใกล้ๆ ตั้งใจดีหรือไม่ก็ต้องเรียนรู้ น้ำเสียงเย็นชาแต่ทรงอำนาจทำให้เธอไม่กล้าขยับแม้แต่ปลายนิ้ว ร่างกายของเธอสั่นเล็กน้อย และสมองเธอเต็มไปด้วยคำถาม แต่ก็ไม่มีคำตอบ เธอรู้เพียงว่า จากตอนนี้ไป ชีวิตของเธอจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป เธอยืนอยู่ตรงกลางห้อง ร่างกายยังสั่นสะท้านไม่หยุด ทุกสายตาและทุกลมหายใจของเขา เหมือนจับจ้องเธออย่างละเอียด ทำให้เธอรู้สึกเหมือนถูกมองทุกอณู แสงจากโคมไฟเพดานสะท้อนบนพื้นมันวาว สร้างเงายาวๆที่เลื่อนไปตามการเคลื่อนไหวของเธอ เสียงลมหายใจของเธอและเสียงหัวใจเต้นดังก้องในหู เหมือนจะกลืนเธอเข้าไปทั้งร่าง เขาเดินเข้ามาช้าๆ แต่ทุกฝีก้าวเหมือนมีพลังดึงดูด ทำให้เธอไม่กล้าขยับ แม้เพียงก้าวเดียว มือของเขายังคงอยู่บนไหล่เธอ แรงกดเบาๆแต่ทรงอำนาจ ทำให้เธอรู้สึกเหมือนถูกมัดด้วยความเย็นชา สายตาของเขาไม่ละจากเธอ เต็มไปด้วยความสงสัยและความคาดหวัง เธอพยายามรวบรวมความกล้า แต่ทุกคำพูดที่อยากเอ่ยออกมาหมดไปกับลมหายใจ เธอแทบจะลืมหายใจไปชั่วขณะ บรรยากาศในห้องหนืดจนเหมือนอากาศถูกกดทับ และความเงียบกลับทำให้ทุกเสียงเล็กๆดังชัดเจน เสียงนาฬิกาในมุมห้องดังติ๊กตอก เหมือนเวลาถูกยืดออกเป็นชั่วโมง แต่ในใจเธอกลับรู้สึกเหมือนทุกวินาที เป็นการทดสอบความอดทนของเธอ เขาเอ่ยคำพูดแรกออกมา เสียงต่ำลึกและเย็นชา เธอคิดว่าตัวเองเข้าใจสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นไหม คำถามนั้นไม่มีจุดจบ เพราะน้ำเสียงของเขาเต็มไปด้วยความหมายที่ซ่อนอยู่ เธอสั่นเล็กน้อย หัวใจเต้นแรงจนเหมือนจะทะลุออกมา มือของเขาเลื่อนมาที่แขนเธอ สัมผัสเย็นแต่หนักแน่น ทำให้เธอรู้สึกทั้งหวาดกลัวและเคลิบเคลิ้ม ทุกประสาทสัมผัสของเธอเต็มไปด้วยความตึงเครียด และในวินาทีนั้น เธอรู้ว่าชีวิตของเธอจะเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง ร่างกายของเธอเริ่มอ่อนแรง เหมือนทุกความเข้มแข็งถูกดูดออกไป และสมองของเธอเต็มไปด้วยภาพที่ไม่สามารถลืมได้ แสงไฟสายตามือที่สัมผัส ทุกอย่างผสมกันจนเกิดเป็นความรู้สึกแปลกใหม่ ทั้งกลัวทั้งตื่นเต้นทั้งไม่เข้าใจ แล้วเขาก็ยิ้มเบาๆ รอยยิ้มที่ไม่เคยเห็นใครแล้วไม่สั่นสะท้าน มันเต็มไปด้วยพลังของการควบคุม และเธอรู้ทันที ว่าเธอไม่สามารถหนีจากสถานการณ์นี้ได้ ไม่ว่าเธอจะอยากหรือไม่ เธอยืนตัวแข็งอยู่ตรงนั้น สายตาของเขายังคงจับจ้องเธอเหมือนต้องการอ่านใจ ความร้อนจากแสงไฟและความใกล้ชิดของเขาทำให้หัวใจของเธอเต้นแรงขึ้นทุกวินาที เขาเอ่ยคำพูดอีกครั้ง เสียงหนักแน่นและเต็มไปด้วยอำนาจ เธอไม่ควรมาที่นี่ถ้าไม่พร้อม แต่ในน้ำเสียงนั้นแฝงความท้าทายทำให้เธออยากตอบสนอง ทั้งที่กลัวจนแทบขยับไม่ได้ บรรยากาศรอบตัวเริ่มหนาแน่น เหมือนอากาศถูกบีบอัด ทุกเสียงรอบตัวดังขึ้นอย่างชัดเจน เสียงหัวใจของเธอดังก้องในหู เสียงลมหายใจของเขาแทรกเข้ามา ทำให้เธอแทบไม่สามารถแยกความจริงจากความรู้สึกได้ มือของเขาเลื่อนลงมาที่เอวเธอ สัมผัสเบาแต่แน่น เหมือนประกาศว่าเขาควบคุมทุกอย่างในห้องนี้ หัวใจของเธอสั่นราวกับจะหลุดออกมา และในเวลาเดียวกัน ร่างกายของเธอก็รู้สึกอบอุ่นและปลอดภัยประหลาด เธอพยายามตั้งสติ แต่ทุกคำพูดและทุกท่าทางของเขา ดึงความสนใจของเธอจนหมดสิ้น แม้เพียงพริบตาเดียว เธอก็รู้สึกเหมือนเวลาหยุดชั่วขณะ แล้วเขาก็โน้มตัวเข้ามาใกล้ สายตาไม่ละจากเธอแม้แต่วินาทีเดียว กลิ่นน้ำหอมและความอบอุ่นของร่างกายเขาปะทะกับความรู้สึกหวาดกลัวและตื่นเต้นในตัวเธอ เหมือนมีพลังบางอย่างดึงเธอเข้าไปใกล้โดยไม่ให้หนี เสียงหัวใจของเธอดังแรงขึ้น ร่างกายเธอเริ่มอ่อนแรงแต่สมองกลับตื่นตัวอย่างน่ากลัว ทุกความรู้สึกปะปนกันอย่างไม่สามารถแยกได้ ความกลัวความตื่นเต้นความสงสัยและความอบอุ่น ทุกอย่างอยู่ในหนึ่งเดียว แล้วเขาก็ยิ้มอีกครั้ง รอยยิ้มนั้นเย็นชาจนทำให้เธอสะดุ้ง แต่แฝงไปด้วยความอ่อนโยนแปลกประหลาด เหมือนประกาศว่า จากนี้ไปเธอไม่สามารถกลับไปเป็นเหมือนเดิมได้อีก เธอพยายามพูดอะไรบางอย่าง แต่เสียงของเธอแทบไม่ออก ทุกคำพูดติดอยู่ที่คอ เธอรู้ว่าทุกการเคลื่อนไหวและทุกลมหายใจ อยู่ภายใต้สายตาของเขา และในวินาทีนั้น ความเข้าใจที่น่ากลัวแล่นเข้ามาในใจเธอ ว่าเธอไม่ได้มาเพราะความบังเอิญ แต่เพราะเขาต้องการให้เธออยู่ และชีวิตของเธอจะถูกเปลี่ยนแปลงตลอดไป ร่างกายของเธอเริ่มค่อยๆผ่อนคลาย หลังจากความตึงเครียดที่สะสมมานาน สายตาของเขาเปลี่ยนไปเล็กน้อย จากความเย็นชากลายเป็นความอบอุ่นบางเบา เหมือนแสดงให้เธอรู้ว่าเธอไม่ได้ถูกทิ้งไว้เพียงลำพัง เธอหายใจลึกๆ รับรู้ถึงความจริงว่าทุกสิ่งที่เกิดขึ้น แม้จะน่ากลัวและท้าทาย แต่ก็ทำให้เธอแข็งแกร่งขึ้น เขาเอื้อมมือออกมาจับมือเธอ แต่คราวนี้ไม่ใช่แรงกดหรือการควบคุม แต่เป็นสัมผัสที่มั่นคงและปลอดภัย สายตาของเขาจับจ้องเธออย่างเข้าใจ และเธอรู้สึกถึงความเชื่อใจที่เกิดขึ้นอย่างช้าๆ โลกภายนอกเหมือนหยุดชั่วขณะ มีเพียงพวกเขาสองคนในห้อง เสียงลมหายใจและจังหวะหัวใจผสานกัน กลายเป็นช่วงเวลาที่ทั้งแปลกและงดงาม เธอค่อยๆยิ้มออกมา แม้ใจยังเต็มไปด้วยความระแวงเล็กน้อย แต่ความหวาดกลัวนั้นถูกแทนที่ด้วยความเข้าใจ และการยอมรับในชะตากรรมที่เธอไม่สามารถหลีกเลี่ยง เขาเอ่ยเบาๆ ตั้งแต่วันนี้เราจะเดินไปด้วยกัน น้ำเสียงหนักแน่นแต่เต็มไปด้วยความอบอุ่น และเธอรู้ทันที ว่าแม้เส้นทางข้างหน้าจะไม่ง่าย แต่เธอพร้อมเผชิญมันด้วยความกล้า ร่างกายของเธอผ่อนคลายลงจนแทบล้มตัวลง แต่หัวใจกลับเต้นแรงอย่างเต็มเปี่ยม ในที่สุดเธอรู้สึกถึงความมั่นคง แม้จะเริ่มจากความหวาดกลัว ชีวิตใหม่ของเธอกำลังเริ่มต้น และเธอพร้อมจะก้าวไปกับมันอย่างกล้าหาญ